ช่องคุณนี่ขึ้นมาได้กับพี่โฟจริงๆนะ
เลย เพราะโฟ
ใช่เพราะพี่โฟ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยว FC ขาหื่นก็มาแหก
ลุมแหกกันเลย ลุมแหกเลยกูช่วยด้วย
เดี๋ยวก็มาด่ากู
น้องไมค์กับพี่โฟมึงรักใครมาก
โฟมากกว่า
แล้วเวลาอยู่กับน้องไมค์มึงพูดว่าอะไร
ไม่
โฟอะ ไอโฟอะมันใจหมามันไม่ให้
ไม่เคยพูดนะ
อีสัตว์
หมาเลยเหรอ
มันด่าพี่มามันบอกว่าอะไรปะโหน้องไม้น้องไม้ใจดีมากเลยอ่ะให้พี่เดินชมบ้านทุกห้องเลยไม่เหมือนโฟนะโฟอ่ะให้อยู่แค่หน้าบ้านโฟมันใจหมามากใครที่แบบว่านิกกี้ไปเชิญชวนให้มาออกช่องของ Nickynachat นะคะจะบอกว่าการที่เขามองหน้าอกคุณมองเอวคุณมองก้นคุณ
นี่กูลงทวิตเตอร์คำนี้มาดิเอามาเถอะ
ถามว่ามองไหมมองจริงแต่ถามว่าเขาคิดจะทำอะไรคุณไหมเขาก็อาจจะคิด
นี่ นี่
แต่
ไม่อยู่ที่ว่าผู้หญิงคนนั้นคุณยอมหรือเปล่า
ยอม ที่อะไรไม่เคย ช่อง Nickynachat ได้รับการยินยอมจากแขกรับเชิญทุกคนที่มาร่วมออกรายการไม่เคยฝืนใจใครทั้งสิ้นทุกคนยินดีแสดงให้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกกันได้เลย
เพื่อจะให้คนมาดูมึงอ่ะมึงต้องยอมแดกถุงเท้าคนแล้วเหรอวะ ไอ้นี่มันก็เลยบอกค่ะพี่ขำๆพี่มาออกได้เปล่า
ใช่ใช่ใช่
พอมาออกได้เปล่าบอกเลยว่าแต่จีน่าจะไปกินของเขาแต่ของโฟจะไปกินกางเกงใน
นี่กูกินเลย
แบบนี้เลยจะกินกางเกงในเลยพี่ก็เลยว่า
แล้วกูไม่ได้ตัดกูกินตั้งแต่เป็นชิ้นค่อยๆเคี้ยวให้ละเอียด ละเอียดแล้วกูไม่ย่อยกูไม่ขี้ เจ็บไม่ได้ตัวกู
ไม่ยอมขี้
มดในรุ่นเดียวกับผม
อีมดเด็กกว่าพี่5 ปี
ผม 31พี่33
33เฮียอะไรปีที่กู35แล้วอีนิกกี้มึงจะเรียกกูเป็นแม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เหรอ เอาแล้วถ้าเป็นแม่นี่เป็นลูกอะ
แต่ไม่ต้องดูดนมแม่นะ รู้เลย
ต่อ
นี่คือพาพี่โฟเป็นผู้หญิงคนเดียวเข้าบ้านคนแรกเลยนะ
คนแรกครับ
น้องก้อยได้เหยียบยัง
ก้อยเหยียบแล้วครับ
ไม่นับ
ตะปอยได้เหยียบยัง
เหยียบแล้วครับ
เหยียบแล้ว
อีหมออีสัตว์กูที่3ที่4แล้ว
ไม่ใช่แต่ว่านี่คือคนในครอบครัวครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่ไม่ใช่คนในครอบครัวเฮ้ยเอาพี่เป็นคนในครอบครัวด้วยสิก็รักมันเป็นพี่เป็นน้อง
เอางี้หรอไม่ใช่เมียไอ้เมาไม่ใช่แฟนกูอะนี่ด้วยไปเดี๋ยวพาคุณโฟเข้าบ้านหน่อยเพราะว่าคุณโฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับ YouTube เรานะครับถ้าเกิดใครเคยดูตั้งแต่แรกๆเนี่ยเราได้4ล้านวิวแรก5ล้านวิวแรกเนี่ยก็มาจากคุณโฟเยอะ
เรียกว่าอย่างนั้นได้เลยนะ
เมื่อก่อนนี่คู่จิ้นเลยกูกับโฟเนี่ยคือคนเชียร์เป็นแฟนกันเลย
คู่จิ้นเหรอ
คู่จิ้นเลยคือคนเชียร์กันเลยนะ
พี่โฟมันบอกพี่เป็นคู่จิ้นมันอะ
กูสงสารป้าที่ตรงข้ามบ้านมึงมากเลยอะพวกมึงก็แหกปากกันจังเลยอะ
ใช่จริง ใช่จริงๆเขาเป็นผู้ดีพี่เขาไม่เคยเสียงดังเลยแล้วก็
เขาอยากมาอยู่แบบสงบ
สงบแล้วก็ผมก็เลือกซอยเอาเขาบอกว่าซอยเนี้ยสงบสุด <laughs> ผมก็เลยมาอยู่
ไอ้เหี้ยกูสงสารนะคุณป้าเขาค่อยมองอย่างเงี้ยว่า
เขาคงเซ็งพี่เขาเซ็งกับผมป่ะดิ
เซ็งดิเหี้ยประเด็นคือปะเราซื้อบ้านหลังละเป็นสิบสิบล้านเราต้องการความสงบความสบายใจ
อย่าเป็น 10ครับเกือบ30ครับพูดได้ถูกครับ
อ๋ออวดรวยกับกูซะแล้ว เฮ้ยกูไม่คุยแล้วกูอยู่กับเมาส์ดีกว่า
เอา พี่ไปพูดว่า10 10เดี๋ยวข่าวก็ไปเขียนว่าบ้าน10ล้านเอาเสียนะ
ที่ว่า10 10ตอนแรกก็คือ 20ไง
10 ก็ยังไม่ทำไม่เป็นไรครับ20น้อยไปครับ
อ๋อ
เกินครับเกือบ30
อ่ะกูถามคำเดียวฟอกเงินใช่ไหม
ฮะ
อ้าวนิ่งเลยมันฟอกเงินทุกคน
เฮ้ย
อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะทำงาน YouTube มันจะได้สักกี่บาทกูก็ทำกูรู้ว่ามันได้ไม่กี่บาท
แบ่งมาให้กูฟอกด้วยแหละ
ฟอกเงินฟอกเงินทุกคนอย่าไปตัดทิ้งนะ
โทษ
ฟอกเงิน
ถ้ากูฟอกเงินนะน้องกูจะอยู่อย่างนี้ คนที่น่ารักคือแขกตั้งแต่มาออก YouTube ไม่เคยเก็บเงินกูแม้แต่บาทเดียวน่ารักของเขา
จริงๆบอกแล้วว่าถ้าเกิดอยากออกช่องไหนเรื่องเงินไม่เกี่ยว
สุดยอด กับคนอื่นลูกค้าซื้อช่องเขาหลายแสนนะกับกูไม่เคยเก็บสักบาท
ใช่
ไม่เคยเก็บมึงน่ารักมากน่ารักแล้วกูจะไม่รักเขาได้ยังไงล่ะ
ไม่เอาเลยใช่ เออ
เขาน่ารักมากเลย
ช่องคุณนี่ขึ้นมาได้กับพี่โฟจริงๆนะ
เพราะโฟ
ใช่เพราะพี่
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยว FC ขาหื่นก็มาแหก
ลุมแหกกันเลย ลุมแหกเลยกูช่วยด้วย
เดี๋ยวมันก็มาด่ากู
ไปพี่โฟไป
พาไปดูบ้าน
ดูบ้าน
ดูบ้านว่ะเฮ้ยคุณแม่นิกกี้สวัสดีค่ะอ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มีลิฟต์ครับมีลิฟต์ครับโกบอยมาไหมวันนี้ไม่มา
เฮ้ย บ้านกี่ชั้นนะมีลิฟต์
โกบอยไม่เอาผมแล้วพี่โฟหายไปเลยอะ
ทำไมโกบอยเพิ่งรู้ตัวว่าไม่เอา
พี่โฟเดี๋ยวนี้โกบอยแกไม่มากับนิกกี้นะ
ไม่มาเลยว่ะ จนคนเขาคิดว่าทะเลาะกันอะ
เป็นกูกูก็ไม่มาดีแล้วที่โกบอยยังรู้ตัวเองอะ <laughs> เอาตัวเองมาอยู่กับเด็กทำไม
ผมไอ้บอยทิ้งผม
เพื่อนอะไรนะเพื่อนในห้องขังเพื่อนอะไรนะช่องเขาว่า
เพื่อนข้างใน
เพื่อนข้างใน
เพื่อนข้างในแล้วก็พอคุกเข้าไม่ได้ก็เลยมาทำภัยข้างนอกภัยคือใครคือมัน มาสวยไหมบ้านอะ สวยไหมดูจากภายนอกก่อนสวยไหม
นิกกี้พูดคำเดียวเวลามึงลงให้โหวตในไอจีอะ
เออ
กูโหวตให้มึงทุกอันมึงเคยเห็นกูบ้างไหม
จริงเหรอเอาเหรอพี่โหวตหมดเลยเหรอ
เวลาเขาถามว่าจะเอาเป็นกระจกหรือจะเอาเป็นไม้เขาให้โหวตนะกูโหวตกับมันตลอด
แล้วมึงเห็นไหมไม่เห็น
เห็นปะ
เหรอ
มันไม่ใส่ใจมันไม่ยุ่งกับพี่แล้วไง
ไม่ผมมาดูไม่เป็น
พอเวลาเป็นคนมันรวยอะเธอมันพูดยากบ้านมึงอะกูมีส่วนร่วมทุกจุดเลยกูบอกเลยเพราะว่ามึงบอกให้โหวตกูก็โหวตด้วย
ถ้าไม่ส่วนร่วมงั้นช่วยค่าดาวกูหน่อย บอกว่าไม่ส่วนร่วมอะช่วยค่าดาวหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยติดไฟแล้วไอ้สัตว์
บ้านมีกี่ชั้นทำไมต้องมีลิฟต์อ่ะ
3 ชั้น
คือเดินไม่ไหวเหรอ
ไว้ตอนอายุเยอะเขาไว้ตอนอายุเยอะ
อ๋อ เข้าใจละ
สมมติผมจะพาแม่พี่มาเนี่ย
มาเอาแม่กูมาทำเหี้ยอะไร
เอาแม่พี่เขารักผมนะ
รักมากรักมากบอกเลยรักมาก
อ๋อแล้วแม่โฟรักนิกกี้อะ
ผมกล้าพูดเลยผมว่าแม่พี่เนี่ยอยากได้ผมเป็นลูกเขยด้วยซ้ำ
แม่พี่ไม่เอาให้ตายแม่พี่ก็ไม่เอา
เขาพูดกับผมเขาว่าเขาชอบผมอะ
แม่กูก็พูดเอาใจมึงไง
แต่แม่พี่โทษนะเหมือนเฉยๆกับทำไทยว่ะแต่ชอบผมอะ เอาจริงอะ
อ่ะสมมตินะถ้าเกิดแม่พี่ชอบนิกกี้นิกกี้จะเลิกกับน้องก้อยแล้วมาคบพี่ไหม เฮ้ยหน้าตามึงอย่านะ
ชาติ คือเลิกแต่ชาตินี้ไม่มีทางทิ้งโฟเอางี้
ตอบไม่ชัดเจนเลย
คือเลิกมันเลิกไม่ได้อยู่แล้ว มี FC พิมพ์มาเยอะเลยถ้าเกิดโลกนี้เหลือผมแค่คนเดียวให้คิดใหม่อีกทีหนึ่งเอาผมไหม
ไม่กูว่าฆ่าตัวตายไปเลย
เอาดูมาดูกันมาดูก่อน
รู้เลยว่าทำไมต้องมีลิฟต์กลัวคนอื่นไม่รู้ว่ารวยถ้าเกิดบ้านมีลิฟต์คือบ้านคนรวยก็จะมีลิฟต์
เพราะอะไร ทำเพื่อผู้ใหญ่มาเพื่อบางทีแม่มาอะไรเงี้ย
ยายมา
แล้วมีห้องยายไหมมีห้องยายมีห้องแม่ไหม
ก็เลย ไม่มี
เออเลิศ
แต่พี่โฟพี่อยู่บ้านนี่พี่อยู่แต่กับแม่กับพ่อด้วย
ถ้าอยู่กับป้ากับแม่
แต่เขาน่ารักนะเขาไม่ทิ้งพ่อแม่นะน่ารักนี่
ใครจะทิ้งเหมือนมึงล่ะ
ผมออกเลยแยกเลย ตั้งแต่อยู่คอนโดทองหล่อเนี่ยไม่เคยกลับไปนอนบ้านแม้แต่วันเดียวเลย10 กว่าปีแล้วไม่ขี้ที่บ้านด้วยเชื่อผมไหม
แม้แต่วันเดียวไปเลย
เชื่อเลยเวลามึงได้ดีมึงถีบทุกคนหมดอะเชื่อ
ไม่ขี้ที่บ้าน แต่ไม่เคยถีบคุณนะ
ถ้าเกิดกูไม่ได้แบบไปเม้นว่าเฮ้ยนิกกี้ดีอันนี้พี่ชอบลืมไปแล้ว
ไม่เคยถีบคุณน่ารักเหมือนเดิม
ก็รอดูบ้านเสร็จจะถีบกูไหมรอดู
อ่ะพี่มาไหมล่ะอ่ะบ้านเสร็จอ่ะ
มา ทำเหี้ยอะไรล่ะมา
มาเที่ยวไงแล้วคอนเทนต์นะช่องคุณโฟนะรายการคุณนะ
อะไรวะ
คุณมาถ่ายที่ผมช่องคุณนะช่องโฟอ่ะ
อะไรอ่ะเขาคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ช่องโฟอ่ะมาเอายอดวิวเลยมาเปิดบ้านผมเลย
ช่อง
อ๋อคือบอกว่าให้มาเปิดบ้านคนแรก
อ๋อเปิดบ้านนิกกี้
คนแรก
FC ขาหื่นกับน้องไมค์ก็บอกว่าน้องไมค์คนแรกกับโฟก็บอกว่าโฟคนแรกคิดว่าไง FC ขาหื่นเม้นสิเชื่ออะไรนิกกี้ได้บ้าง
อ๋อเหรอน้องไม้ก็บอกว่าจะนิกกี้ก็บอกว่าจะให้
จะให้น้องไมค์มาเปิดบ้านคนแรกเพราะ
คนแรก
ทำไมเขาขอมา
อยู่
อย่างนี้ดีกว่าน้องไม้กับพี่โฟมึงรักใครมาก
โฟมากกว่า
นี่
แล้วเวลาอยู่กับน้องไมค์มึงพูดว่าอะไร
ไม่
โฟอ่ะ ไอโฟอ่ะมันใจหมามันไม่ให้
ไม่เคยพูดนะ
อีสัตว์ ใครไปเอาจังหวะอี กู
ไม่เคยพูดนะ
เพิ่งเปิดดู
ใจหมาเลยเหรอ
มันด่าพี่เมามันบอกว่าอะไรปะโหน้องไม้น้องไม้ใจดีมากเลยอ่ะให้พี่เดินชมบ้านทุกห้องเลยไม่เหมือนโฟนะโฟอ่ะให้อยู่แค่หน้าบ้านโฟมันใจหมามาก
ไม่มีนะ ไม่มีอ่ะก็ยืนยันไม่มี
ถ้าเกิดมีเดี๋ยวกูเปิดเพราะกูเพิ่งดูมาแล้วกูคิดว่าการที่เราไม่ให้ผู้ชายเข้ามาในห้องใจหมาเลยเหรอวะกูเปิดอีนิกกี้กูจะแหกตูน
ใจหมาเลยเหรอ
เอาไป โฟนี่ก็คือคนที่เรารักและก็นับถือเขา มันไม่มีทางหรอกที่เราจะไปบอกว่าเขาใจหมาในเมื่อเรารักเขาที่สุด
เออใช่ไหมล่ะ
ไม่มีทาง
ถ้าเกิดใครพูดเหมือนขึ้นเป็นเด็กเหี้ยแล้วก็ลืมบุญคุณ
ถ้าใจร้ายมีสิทธิ์ใจร้าย
เดี๋ยวมึงรอแป๊บเดียว
อุ้ยจำคลิปได้ด้วยเหรอ
ใจ
จำคลิปได้คลิปเปิดบ้านไปบ้านน้องไมค์
ตอนแรกนึกว่าจะให้มาถ่ายแล้วก็มานั่งเหมือนโฟอะโฟไม่เข้าห้องนะ
จริงเหรอ
เออโฟในใจหมานะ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 
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เยี่ยหลักฐาน
มันไม่มีทางหรอกที่เราจะไปบอกว่าเขาใจหมาในเมื่อเรารักเขาที่สุดในเมื่อเรารักเขาที่สุด
ทำไมกูยังต้องคิดว่านิกกี้เป็นน้องรักของกูอยู่วะ
แสดงว่าเขาเก็บไว้ในใจนี่เขาจำแม้แต่วินาทีนะวินาทีเขาจำได้เลยอะหมาเนี่ยพี่มันไม่ใช่ฟังก่อนดิกูเป็นคนรักหมามากนะ
อ๋อ
หมามันคือสัตว์ที่ซื่อสัตย์และน่ารักนะ ผมรักพี่นะ
เมาส์เอาไงดี
รักพี่
แต่เขาบอกเขาไม่ได้พูดเลยเอาไงดี
นี่ไงมันรักหมาไง
เราก็แก้ต่างให้พี่เหมือนกันนะ
กูใจหมามึงท่าอะไร
ฮะ
ท่าหมา
ช้ามากน้องเมื่อกี้เอ้ย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหัวสมองไม่ไหวเลยแต่มันเปลี่ยนเรื่อง FC ขาหื่นมันบอกว่าโฟใจหมาไม่ให้เข้าห้องนอนอะคิดเอาเองแล้วกันว่ามันเป็นคนที่เหี้ยขนาดไหน
แล้วทำไมถึงไม่ให้ผมเข้านอน
เป็นผู้ชายคนอื่นไม่ใช่แฟนทำไมต้องมาเข้าห้องนอนเพราะอะไรต้องเสือกเข้าห้องนอนกู
ถ่ายรายการเนี่ย
กูไม่ได้ถ่ายเปิดบ้านมึงมาเสือกเข้ามาบ้านกู
แล้วใครเข้าห้องนอนได้ใคร
อะไรอะไร อะไรอะไร
ฮะ
อะไร
ฮะ
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เขาไปทำอะไรเขาไปทำอะไร
ห้องนอนก็เข้าไปนอนสิ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไปทำอะไรมันเข้าไปทำอะไร
เสียใจ
เสียใจ
เสียใจแต่ว่าโฟใจหมาไม่เอาแล้วนะ
แต่เขาว่ารักทำไทยมากทำทุกอย่างเพื่อทำไทยก็คือเขารักทำไทยเหมือนกูปั้นมึงอะและการก่อคู่ไปต่อยมวยไปอะไรเงี้ยดูตลอด
สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่ในช่วงติด ผู้ติด ผู้
นี่ห้องนอนครับไม่เคยพาใครมาเลยครับพาคุณคนแรกคุณโฟห้องนอนครับห้องนอนครับคุณโฟ
เอาจริง มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยป่ะแล้วกูต้องตื่นเต้นยังไงเมาส์บอกสคริปต์พี่หน่อยพี่ต้องตื่นเต้นประมาณไหน
นี่ยังดีนะที่แบบว่าปูพื้นปูอะไรแล้วนะตอนที่ผมมาก่อนหน้านี้นี่คือไม่มีอะไรเลยนะ
อ่ะโทษทีนะทุกคน นิกกี้พาโฟมาดูห้องนอน แต่มันไม่มีอะไรเลยโฟต้องตื่นเต้นประมาณไหนอะ
นี่คือห้องนอน
มีครับมีสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดครับ
อะไร
ผมบอกกับ FC ไปแล้วนะครับว่าโฟเนี่ยคือคนที่น่ารักมากไม่เคยเก็บเงินผมแม้แต่บาทเดียววันนี้ขอทดแทนบุญคุณคนที่ดีกับผมกระเป๋าข้างในกระเป๋าเอาอะไรนะ
เฮ้ยบ้าน่ะ บ้าน่ะ
ป้ายใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ย
โอเคตอนนี้ของมาแล้วในเมื่อเขามีพระคุณกับผมนะครับวันนี้ผมทดแทนบุญคุณคืนบุญคุณให้กับคุณโฟมาเอาของเข้ามา
ครับนี่ครับนาย
เฮ้ย
นี่คือสิ่ง
นิกกี้
นี่คือสิ่งที่คุณโฟ
เกินไปหรือเปล่า
นี่สิ่งที่คุณโฟชอบมากอ่ะคุณดูคุณเป็นคนชอบตุ๊กตาดิสนีย์
เฮ้ย
ดิสนีย์โทษนะครับไม่ใช่ถูกนะครับกล่องละ 5,000 กว่าเยนนะกล่องละย้ำว่ากล่องละ 5,000 กว่าเยน Merrier Collection นี่
นิกกี้จริงหรือเปล่า
Accessory Case นะ
พี่ของหมดเลยเหรอ
เฮ้ย 6,600 เยนนี่
นี่แค่ถุงแรกครับ
โหนี่กล่องใหญ่มากเอ้า
นิกกี้ แสดงว่าไม่อยากหลุดจากตำแหน่งน้องรัก
ไม่มีทางหลุดแล้วผมไปประเทศไหนก็ตามซื้อของให้คุณโฟทุกที่นี่ฮะ
มึงอุ้ยนิกกี้เกินไปแล้วนะ
นี่ฮะ
โอ้โหรวมๆนี่หลายบาทนะ
นี่ choice แรกกับ choice ต่อไปฮะ
ฮะ
คุณยกตูดคุณขึ้นนะ
อะไรอะเฮ้ย
อุ้ย
มึงถ้าเกิดหยิบมาแล้วเป็นแหวนกูไม่เอานะกูไม่แต่งงานอะไรนะไม่เอาเลยนะ
ทำเป็นหาซะด้วย
เฮ้ยอะไรอะ
แค่จับก่อนแค่จับน้ำหนัก
นิกกี้ อย่าบอกนะว่าทองแท่ง นิกกี้ใช้พี่หมดนี่
ไหนๆช่องคุณยอดวิวตกไปแล้วให้มันเล่นไปเลยให้มันเล่นไปเลย อยากทดแทนบุญคุณโฟ
เอาให้มันหนักไปเลย
หนักไปเลย
น่าเกลียดให้พี่ทำไมโอ้โหให้ทำไมให้พี่เยอะขนาดเนี้ย
ไม่ได้ให้ทั้งหมด
อ้าว
วัดใจพี่เลยวัดใจเขา
นี่คือวัดใจว่าจะเอาอันไหน
นี่คือของที่เขาชอบราคาไม่แพงมากครับแต่มีมูลค่าทางจิตใจ แต่อีกหนึ่งอย่างคือที่พี่ช่วยผมมายอดวิวพี่ทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยผมไปดูแล้วทั้งหมดตั้งแต่ทำมาเนี่ยประมาณ100,000อยู่นี่
บ้า
เฉพาะที่ถ่ายกับพี่โฟ
ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเนี่ยเอามาพี่หมดเลย
นิกกี้บ้าน่ะถึงเหรอ
อ่ะพี่เลือก ถึงนะผมเช็คมันประมาณ100,000เอามาให้ทั้งหมดไม่เคยลืมครับไม่อยากเก็บให้ตัวเองสักบาท
นี่
ให้โฟ
เฮ้ย
ให้เลือกเอา
ให้เลือกแต่ต้องเลือกแหละ
เลือกอะไรกับอะไร
วันนี้เอาอะไร ระหว่างนี่คุณค่าทางจิตใจของเอาไปไว้ที่บ้าน
เออ
แล้วเห็นก็จะได้นึกถึงนิกกี้
นี่
เออ
กับเงิน
เออ
เอาไปให้ทำไทยก็ได้
เออ
ไปเลี้ยงไปอะไรก็ได้
อุ้ย
ให้ไปเลี้ยงผู้ชาย
ไปเลี้ยงไปเปย์ทำไทยรัฐ เอาไป
อะไรเฮ้ยทำไมตาเป็นแบบนี้
เฮ้ย
อะไรนิกกี้
แป๊บนึงเดี๋ยวให้สัญญาณอย่ารีบเลย
ไม่คือ ค่อยๆที่แบบว่าค่อยๆเลือกว่าอันไหนดีอันไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ตึงตึงตึง
มีการตัดสินใจนิดนึงพี่โฟ
ตึงตึง
ตัดสินใจนิดนึง
ตึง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 
เมาส์ แต่เมาส์เห็นจังหวะดึงเกินกลับไหม
ถ้าเอาเงินก็คือไม่เป็นไรก็คือมันก็คือเงินของเขาแหละเพราะเขามาช่วยเราถ่ายแต่ถ้าของก็
ได้นึกถึงคุณ
นึกถึงกันแค่นั้นขอบคุณครับพี่โฟ ที่มาออกช่องผมครับขอบคุณพี่มาก
โทษทีนะแล้วถ้าเกิดสมมติพี่ได้สองอย่างเลยคือไม่มีทางได้
ได้กับเฮียนะสองอย่างเยอะไปเปล่ามองพี่กล่องบ้างสิอย่ามองแต่เงิน มองแต่เงินเลยอะ
แต่พี่จับดูก่อนแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม
ค่อยเอาไปซื้อก็ได้
จับกันนะ
จับก่อนว่าแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอมเพราะว่าพี่กลัวมีการสอดไส้หรือเปล่า
ไม่มี
ก็เงินจริงๆนะเนี่ย100,000หยิบกลับไปมา ก็คือหยิบกลับเก่งเหมือนกันเนาะ
เชื่อว่า
ไอ้เฮียมันเหมือนไม่เหมือนที่คุยกันมาไอ้ที่คุยกันมานี่คือเขาเอาของไง
อ๋อที่คุยกันมานี่คือแบบว่าเลือกมิตรภาพคือมึงคุยกันแล้ว
แต่พอเขาเห็นเงินน่ะเหมือนตาเขาเปลี่ยน แสนนึงก็มันเยอะจริงแต่ว่าพี่คิดดูว่าคุ้มไหม กับผมกับพี่ที่จะต้องเลิกติดต่อกัน
จะเอาเงินนี่คือเรื่องติดต่อกันเลยเหรอ
เอ้า อะไร
เอาโกรธสิเฮีย
อะไรวะตอนแรกบอกเงินเนี้ยมันเป็นของพี่แหละยอดวิวที่พี่ทำได้แต่ถ้าเกิดพี่เลือกเงินคือเลิกคบ
โกรธนะ
เลิกคบ
ถ้าเกิดเอาตุ๊กตาคบกันยาวๆอ่ะโอเคเราจะเลือกแล้วนะจะเลือกแล้วนะ
ยาวๆ ไม่ต้องเกรงใจพี่โฟเอาตัวจี้ออกมา
อ่ะโอเคกูเอาตุ๊กตา
เฮ้ยดูดิ
อุ้ยนิกกี้
ชี้
เพราะอะไรอะ
มึงจะต้องถามเขาอีกเหรอว่าเพราะอะไร
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ
ก็เพราะมึงทำปฏิกิริยาแบบนี้ไงกูเลยเลือกเงินไม่ได้
แต่เขาน่ารักจริงๆโอเคนะ
อ่ะเอาของเล่น
เอา ไม่พอมี FC หลายคนเขาคิดถึงคุณโฟเขาอยากให้คุณโฟมาออกบอกว่าเมื่อไหร่จะให้คุณโฟมาออกอะไรเงี้ยคิดว่าแบบเลิกคบกันแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลย DM หาคุณโฟมาแต่อยากออกช่องคุณโฟด้วย
เอาได้สิ
ได้ไหมล่ะ
ได้สิ
อยากออกด้วยอ่ะ
ความลับนิกกี้เมาส์
เอา
ไปออกนะ
เอออ่ะ
ได้ไหม
ดิเอาสิ
ออกเออไป
เดี๋ยวไปดูช่องคุณโฟนะครับ FC นะครับใครอยากให้คุณโฟมาออกอีกนะครับก็คอมเมนต์มานะครับแล้วพิมพ์ความน่ารักของเขามาด้วยเพราะนี่เขาไม่เอาเงินนะนี่ถ้าเขาเอาเงินกูช็อกเลยนะ
ก็มึงบังคับเขาคงเอาละเงิน
เอาไอ้ที่แล้วถ้าเขาเอาอ่ะ
มันบังคับให้พี่เอานี่ เอานี่แหละเงินก็ไม่เอาตุ๊กตานี่แหละชอบ
โอเคเอาตุ๊กตาขอบคุณมากพี่โฟ
ของ
ขอบคุณ
นะครับ
ครับพี่โฟ
ค่ะ
ภูมิใจในตัวน้องไหมนี่ซื้อบ้านแล้ว
ภูมิจริงๆนะอันนี้บอกเลยว่าภูมิใจมากเพราะว่าคิดว่ามันอะเละเละเทะๆแล้วก็จะเปย์แต่ผู้หญิงแต่ก็รู้จักว่าจะเอามาสร้างบ้านให้แม่อยู่ให้น้องอยู่อันนี้ก็ดีใจด้วย
พูดย้ำอีกทีหนึ่งในใจผมนะถ้าไม่นับก้อยนะโฟอันดับหนึ่งรักมากกว่าแม่ตัวเอง
รักมากกว่าแม่ตัวเอง
รักมากกว่าแม่
วันไหนกูต้องเอาแม่มึงมานั่งกับกูแล้วเลือก
โฟอันดับหนึ่ง แม่อันดับสองแม่อันดับสามด้วยซ้ำ
ถ้าไม่มีก้อยโบ
โฟ
ไม่
พี่โฟนี่อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
แต่เห็นหลังๆรู้สึกจะเป็นน้องเบียร์น้องเบียร์อันดับต้นๆแล้ว
เอาเหรอ
น้องเบียร์
น้องเบียร์ที่เพิ่งออกก็เหรอ
พอน้องเบียร์ชอบใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมาเจอเขา
ชอบไหมชอบไหม
เวลาพี่เจอนิกกี้พี่จะแต่งตัวมิดชิดตลอดสังเกตเพราะว่านิกกี้ชอบมองหน้าอกชอบมองหน้าอกผู้หญิงชอบมองหน้าอกแขกรับเชิญพี่ถามคำเดียว
ชอบเขา
ตอนน้องเบียร์มาแอบมองนมเขาไหม
แอบมอง
เคยแอบมองพี่โบไหม
เคย
พูดเหรอ
เขาจับได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ตอนเล่นละครด้วยกันเรื่องล่าสุด
อ๋อ เห็นนะ
แล้วพี่ใส่เกาะอก
เห็นนะเห็นนะ
ว้านิกกี้ ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่เห็นนะ
เห็นเหรอ
เห็นเลยพี่ใส่เกาะอกสีแดงแล้วพี่เห็นนิกกี้ขึ้นมาปุ๊บพี่พยายามขยับเกาะอกให้ขึ้นมาสูงแต่ตานิกกี้เขาก็คืออยู่ประมาณหน้าอก คุยกับกูหน้าไม่มองมองแต่นมมองอย่างนี้
เขารู้เหรอ
คือตาล็อกแรกขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เหรอ
โล ชะ ตาไม่ได้ขึ้นลงตาลงอย่างเดียวไม่มองหน้ากูคุยกับกูมองอย่างนี้
ตาลงอย่างเดียวเลยเหรอ
เอาคิดว่าไม่รู้รู้อ่ะ
เขาก็มองแต่หน้าอก
โกรธไหม
ไม่โกรธ
นี่น่ารัก
ไม่โกรธเพราะอะไรรู้ไหมรู้ว่านิกกี้ธรรมชาติเป็นไงเราแค่ปิดของเราให้มิดชิดสิแค่นั้นแค่นั้นจบเพราะ
อ่า รู้ว่ายังไงมันก็มองอยู่แล้ว
ใช่เราจะปิดดียังไงมันก็มอง
มันไม่รู้ตัวมันไม่รู้ตัววะ
วันนี้ใส่ขนาดนี้ก็ยังมองว่าข้างในคืออะไร
มัน
มันมีแว็บหนึ่งพี่เห็นแต่ว่าพี่ไม่อยากพูดมันจะกลายเป็นว่านิกกี้เป็นขาหื่นตัวจริงแต่พี่พยายามจะลบภาพให้นิกกี้เพราะว่ามีแฟนแล้วก็อยากให้เขาดูดีขึ้นมาแต่ตาหลุดมามองนมมีไหมมีตอนนี้คือมองตูดด้วย
เฮ้ยแอบรู้ ในรถ
เออ
เห็นเหรอ
เห็น
มึงแอบมองตูดขนาดว่าแกใส่เกงยีนเนี่ยเหรอ
ก็จังหวะเขาโน้มไงชอบคือไม่ได้มองอามกก็ได้ไงสวยงาม
ตามันไปเอง
ศิลปะตามันไปเอง
ตามันไปเองโดยที่พี่ก็ไม่ได้โกรธเพราะพี่รู้พี่ก็เลย save ตัวเองแขนยาวขายาวทุกครั้งที่เจอนิกกี้
เออผู้หญิงชอบ save อะเวลาเจอผมอะ
ต้อง save สิ
ทุกคน
จะบอกให้ว่าพี่เคยชวนไอ้มดบอกว่ามาออกช่องนิกกี้กันไหมสนุก
มดบ้างไง
มดบอกว่ากลัวนิกกี้อันนี้เรื่องจริง
กลัวนิกกี้เลยเหรอ
กลัวแล้วเราก็เลยแก้ตัวมดเอาจริงๆนะไอ้นิกกี้อ่ะหื่นอ่ะเป็นการแสดงมดบอกว่าเหมือนจริงมากเลยนะเราก็
ทุกคนก็พูดอย่างนั้น
เราก็เลยบอกว่านิกกี้อ่ะไม่เคยจับตัวโดนตัวพี่เลยนะ
ไม่เคยอาทิตย์ที่ไม่เคย
ไม่เคย
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยเลย
เออพี่บอกเลยที่มีหลายคนผู้หญิงหลายคนกลัวผมบอกหน่อยสิสำหรับคนที่ไม่กล้ามานะ
ใครที่แบบว่านิกกี้ไปเชิญชวนให้มาออกช่องของ Nickynachat นะคะจะบอกว่าการที่เขามองหน้าอกคุณมองเอวคุณมองก้นคุณ
นี่ นี่กูลงทวิตเตอร์คำนี้มาสิเอาละเอามาเถอะ
ถามว่ามองไหมมองจริงแต่ถามว่าเขาคิดจะทำอะไรคุณไหมเขาก็อาจจะคิด
นี่ นี่
แต่
ไม่อยู่ที่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะคุณยอมหรือเปล่า
ยอม ที่อะไรไม่เคย
อ๋อแล้วโอเคโอเค
เออมันชอบโฟยวะ ยิ่งพูดยิ่งเละ ที่อยากแต่งงานไหม
ไม่อยาก
เหรอไม่อยากมีลูกเหรอเพราะอะไร
เหรอ
ก็ไม่ได้อยากมีนะแค่รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากแต่งงานยังไม่ได้อยากจะแบบว่าพอแบบมีลูกก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกหรือว่าจะไปเที่ยวแล้วก็ต้องกระเตงกันไปก็คือยังไม่ได้พร้อมแบบ
อ่ะ เออ
ยังไม่ได้อยากไปเรียน
นั้น ทำไมมึงอยากมีลูกแล้วเหรอ
มีแล้ว
มึงอยากมีลูกแล้วเหรอ
อยากมี
แล้วถ้าเกิดลูกเป็นลูกสาวล่ะ
กลัวไง กลัวเป็นลูกสาวแต่ถ้ามีก็คงรักแหละแต่ว่าผมคิดว่าผมได้ลูกสาวแน่ถ้ามีอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
แล้วเราต้องห่วงสุดฤทธิ์สุด
ห่วง
ถ้ามี
เดชนะ
สุดฤทธิ์สุดเดช
ผู้ชายมาจ้องจะเอาลูกสาวมาทำไง
เป็นยังไงว่าจ้องจะเอา เป็นยังไงจ้องจะเอาเป็นยังไง
จ้องเอาคือมาจีบอะไรไงพอลูกสาวโตเลย
มาจีบ ไม่ได้
รับไม่ได้หรอกเนาะใช่ไหม
รับไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ต้องรับได้แหละเพราะว่าชีวิตจริงอะ
ตอนโตขึ้นก็รับได้อย่าโตขึ้นก็รับได้
ใช่ไหม
ใช่ไหมพอเริ่มโตอะไรเงี้ย
ใช่สุดท้ายมัน ก็เป็นแบบนั้นแหละ
โอเคขอบคุณคุณโฟมาก
ขอบคุณครับ
นะครับที่มาออกช่องผมเดี๋ยวเก็บของให้คุณโฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอออกรายการช่องคุณโฟหน่อย
ได้ อ่ะได้
ให้ออกด้วย
ความลับนิกกี้เมาส์นะโอเคไปเมาส์เก็บกูเก็บตังค์กูก่อน
ได้ อ่ะ
เดี๋ยวแบบ
โอ้จับเงินไม่ใจไม่ดีเลยอ่ะ
จังหวะจะจับตังค์ไม่เชี่ยมากเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเอาเงินไง
เออ
เชี่ยมาก
กูกลัวเขาฉีกไง
เดือด